สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ดิฉันก็จะพาทุกคนมาชมบ้านพักสไตล์โมร็อกนะคะ บรรยากาศที่นี่คือดีมากนะคะ วิวล้อมรอบด้วยภูเขานะคะ ที่ทุกคนเห็นก็คือเพื่อนดิฉันเองนะคะ เดินมานะคะ มาดูห้องนอนของเรานะคะ มี2เตียงนอนนะคะ ถ้าใครจะนอนกับแฟนก็ได้นะคะ โอ้โห แต่ดิฉันนอนกับเพื่อนด้วยเสียใจด้วยนะคะ ด้านนอกก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์นะคะ ทุกคนอย่าเอาไปมองผู้ชายนะคะ ห้องน้ำของเราเองนะคะ น่าอาบมากค่ะ อาบวันละ 3-4 รอบก็ยังได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำอุ่นมาก อันนี้ก็มีไดร์เป่าผม มีแก้วน้ำแปรงฟัน หรือว่าใครจะไม่เอาแปรงฟันจะเอามาดื่มเบียร์จิบเย็นๆชื่นใจก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบคีย์การ์ดนะคะ แต่เราไม่ใช้คีย์การ์ด เราเปิดมือไปเลยค่ะ โอ้โห มีโต๊ะนั่งเล่นนะคะ
เหมาะกับการนั่งดื่มกับเพื่อนได้เลยนะคะ แบบนี้ โอ้โห ถูกใจจอร์จมาก
เพื่อนดิฉันชอบที่นี่มากนะคะ เปิดแล้วเปิดอีกม่านน่ะ ตรงนี้คือจุดชมวิว <laughs> อีกที่ที่สวยมากๆเลยนะคะ มองไปล้อมรอบด้วยภูเขานะคะ สวยมากๆ แล้วก็ยังมองเห็นผู้ชายวิ่งด้วยนะคะ โอ้โห อันนี้ถูกใจดิฉันมากเลยนะคะ ฉันชอบมองอะไรที่น่าดูน่ามอง โอ้ไม่เกี่ยวกันนะคะ ไอ้ฉันก็ส่ายกล้องไปส่ายกล้องมา อันนี้คือบ้านทองกวางนะคะ ตรงนี้ก็คือทางเดินไปยังจุดที่ต่างๆนะคะ แต่ว่าดิฉันจะพาทุกคนไปชมสระว่ายน้ำของที่นี่กันนะคะ มากันเลยค่ะ ตามดิฉันมาเลยค่ะ ตาอาจจะลายนิดนึงนะคะ เพราะว่าดิฉันถือกล้องส่ายไปส่ายมา เพราะดิฉันต้องรีบถ่ายรีบกลับนะคะ เพราะว่าทุกคนเขาหนีไปขึ้นรถกันหมดแล้วนะคะ ดิฉันอยู่กับเพื่อน2คนนะคะ เพื่อที่จะมาถ่ายทำให้ทุกคนได้ดูตรงสระว่ายน้ำนะคะ เพราะมันสวยมันน่าเล่นมากเลยนะคะ เพราะว่ามันใสสะอาด ขยะก็ไม่มีนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำเด็กนะคะ ของผู้ใหญ่ก็มีนะคะ เล่นน้ำเสร็จก็ไปอาบน้ำชำระร่างกายนะคะ อันนี้คือดิฉันเองนะคะ หลอดปลอดปองไถนาวันพระนะคะ ถ้าไม่ใช่วันพระก็จะไม่ไถนะคะ อันนี้ดิฉันก็กำลังจะขอตัวไปขึ้นรถก่อนนะคะ เดี๋ยวจะตก ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ